Corolla Cross เนี่ยครั้งนี้โอ้โหได้มาจัดเต็มในสนามช้าง นี่ใส่จริงแล้ว
เข้าเลย
ใส่ไป
เข้าเลยความเร็วนี้เลยครับ
ใส่ไปโอ้โหนี่ เนียนเนาะ
มันเนียน
C-HR GR Sport เนี่ยนะครับสมรรถนะรถนะครับเวลาเราขับแบบพื้นเปียกๆแบบเนี้ย ใส่ไป อ่ะเหยียบเต็มไปเหยียบเต็มไป ดูดิเนี่ยคุณดูช่วงล่างดิอ่ะนี่ พวงมาลัยเขาในความเร็วใกล้ๆกันรู้สึกว่า CHR ฝนตกหนักกว่ารอบ Corolla Cross เมื่อกี้ โอ้ เรามาเทียบกันเลยว่า Toyota Corolla Cross GR Sport กับ Toyota C-HR GR Sport พอมันเทียบกันแล้วเป็นอย่างไร ช่วยกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้นะ จริงๆ คลิปนี้คือคลิป POV นะ แต่ก็เรามาเปิดกับตัวกันแบบปกตินิดนึงมาเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นสนามแข่งระดับโลกนะ ที่เขามาจัดแข่ง F1 นะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เรื่อง track เรื่องการทดสอบต่างๆ แล้วก็สื่อมวลชนสายรถยนต์นะครับหรือนักรีวิวรถเนี่ยก็ได้มาทดสอบกันบ่อยครั้งแล้วนะครับผมก็มาในหลายๆอีเวนต์เนาะเราก็รู้แล้วว่า track เป็นยังไงทดสอบได้ขนาดไหนแล้ววันนี้นะผู้ชม ผมอยู่กับอีเวนต์ของทาง Toyota นะครับ Toyota เนี่ยเขาได้นำตัว GR Series นะครับมาให้สื่อมวลชนได้ทดสอบแบบจัดเต็มเลย มีทุกรุ่นนะครับ GR เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับ Toyota C-HR GR Sport ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ Toyota Corolla Altis GR Sport Fortuner GR Sport Revo GR Sport ตัวสูงตัวเตี้ยมีหมดเลย คลิปนี้เราจะพิเศษตรงที่ผมเกิดความสงสัยไงว่า เฮ้ย เจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport ที่มันเป็นตัวถังสไตล์แบบ crossover กับ CHR ที่เป็น crossover เหมือนกัน คือจะเรียกได้ว่าคล้ายๆจะเป็นฝาแฝดกันเลย ถือโอกาสนะฮะ เรามาเทียบกันเลยว่า Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับ เมื่อลง track สนามช้างแบบฝนตกหนักแบบเนี้ยกับ Toyota C-HR GR Sport ที่เป็นเครื่องเดียวกันเลย เครื่อง 1.8 ลิตรกับมอเตอร์นะครับ 122 แรงม้า 163 นิวตันเมตรกับเกียร์ eCVT ต่างกันแค่เรื่องของ Dimension ตัวรถ ต่างกันแค่เรื่องของการ setting แล้วก็ช่วงล่างด้านหลัง เรามาดูซิว่า เฮ้ย พอมันเทียบกันแล้วเป็นอย่างไร และเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาสรุปลงท้ายฟังกัน ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการทดสอบแบบ POV นะครับ ก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย และที่ขาดไม่ได้ซูเปอร์กาแฟ Coffee List เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ
อีโคบลู สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสงอีโคบลูเพื่อชีวิตที่เย็นกว่า
ไปดูซิว่าทดสอบสนามช้างในสภาพอากาศแบบเนี้ยคุณดู สภาพอากาศแบบเนี้ย นะครับ มันเป็นยังไง เพราะว่า มันไม่ใช่สภาพอากาศปกติเสียงลมอาจจะเข้านิดนึงขออภัยด้วยคุณดู ฝนตกหนักแบบนี้ดูสภาพพื้นถนนแบบนี้นะครับแล้วก็ทาง Toyota เขาจัด station ไว้ให้ทดลองขับเดี๋ยวไปดูกันว่าทั้ง2รุ่นมันต่างกันขนาดไหนเนาะ ฝนตกนะเราขับท่ามกลางฝนกันเลยนะครับและนี่ รถไฮไลท์มีมาโชว์ด้วย GR Yaris โคตรอยากขับเลยนะครับแต่พอดีอีเวนต์นี้เขาไม่ได้มีมาให้ทดสอบก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับเราไปดู POV ทดสอบทั้ง2รุ่นกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะพระเอกหลักน่าจะเป็นตัว CHR แต่ Corolla Cross เนี่ย Cokey P เคยเอาไปลองขับกันมาแล้วแต่ครั้งนี้โอ้โหได้มาจัดเต็มในสนามช้างแล้วก็ประจวบเหมาะกับ สภาพอากาศที่เป็นแบบนี้ด้วยนะครับน่าจะได้ลองอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ต้องบอกว่าลองบนพื้นฐานความปลอดภัยนะพี่เนาะเพราะว่าถนนมันลื่นเราก็แบบจะไปใส่เต็มเหมือนทางแห้งก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับก็ปรับลดความเร็วลงมานิดนึง
โอเคผู้ชมตอนนี้นะฮะ Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับ122 ม้า 163 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวไปลองกันเลย อันนี้คือรอบเต็มใช่ไหมพี่นะรอบเต็มเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ รอบเต็มแต่จะมีสถานีดักให้เห็น จุด ที่แสดงถึงประสิทธิภาพของช่วงล่าง นะครับเพราะอย่างที่ทราบดีว่า GR Sport เราก็มีเรื่องของการปรับจูนช่วงล่างทั้งหมดนะครับ
ปรับจูนให้มันมั่นใจมากขึ้นในระดับให้มันสนุกสนานเนาะ
ใช่ครับผม ให้มันสนุกสนานขึ้น
อย่างตรงนี้ที่เขาเซตมาประมาณ 60 ใช่ไหมพี่ความเร็ว
เป็นสลาลอม ใช่ครับใช่ครับ
60 ได้อยู่เนาะ
ได้70ได้อยู่
เจ๊
ไปดิไปเลยไปเลย
เดี๋ยวลองดู นี่ครับเข้าตามไพลอนนี่เลยนะนี่ผมเข้าประมาณ65นะ โอ้สบาย
มากับ GR
โอ้โหนี่ผมขึ้นไป65 70เลย
เราถือว่าเรามาดูทางก่อนแล้วกันโอเคไปเลยครับ
<laughs> มีฝนตกหนักด้วยนะครับคุณผู้ชมคือ
หนักกว่าเมื่อเช้า
<laughs> ตอนแรกผมยังคิดว่าอ๋อปล่อยๆ
ครับใช่ครับใช่ครับตอนนี้รองเท้า
นี่ไม่ปล่อยแล้ว
instructor เลี้ยงปลาได้
<laughs> อันนี้ชะลอใช่ไหมครับพี่นี่เข้าความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ อันนี้ได้ครับ70ครับไป
70เนาะไหลๆไปเนาะ
ได้ ไหลๆครับชิวๆ
ตามโค้งไป
ก็ตามกลวยที่ชี้เลยครับชิดขวาปาดขวากลวยเข้าไปเลยครับใกล้ๆเลย ยังใกล้อยู่ครับยังใกล้อยู่แล้วเดี๋ยวคุณโค้กปานซ้ายครับมีกลวยตั้งบอกทางให้เราเข้าไปประชิด
กดเลย โอ้นี่คุณผู้ชมนี่70นะ เนียนเนาะ
มันเนียนมันนิ่ง
พอเป็น GR รู้สึกว่าพอเจอถนนที่แบบเรียบๆแล้วแบบ การควบคุมตัวรถได้ดีมาก เลย
body roll มันลดลงครับในทุกๆตัวเลย
อันนี้ก็ lane change นะพี่เนาะ
อันนี้ เป็นใช่ครับเป็น lane change ครับเป็นเหมือน mousse test แล้วกันครับ ซ้ายแล้วกลับขวา
boost test ลองดูครับผู้ชม
เยี่ยมครับ
ดูเฮ้ยไม่มีท้ายไม่มีไหลเลยนะ
ไม่มี ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้เข้าประมาณ70ด้วย
รอบดูทางด้วยซ้ำ
ใช่
เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วไปอีกหน่อย
<laughs>
ก็เหมือนกันครับนี่จุดนี้คือจุดคุณโคกเริ่ม turn เข้าไปหาซ้ายครับ
เริ่มเทิร์นไป
แนบเข้าไปเลยครับแล้วก็บานออกเข้าประตูขวา จมได้ครับตรงนี้ E5
ได้เลยเนาะ นี่นะครับโอ้โหสบาย
แล้วก็ยกเริ่มแต่เบรกจุดนี้มา turn เข้าชิดซ้าย
ใส่นิดนึงนี่ไป
บานออกขวาไป เข้าซ้ายกลับมา ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันโดนชนไป
อ๋อ
น่าจะอาจจะลมด้วยซ้ำครับ
ลมมันแรงพี่แบบนี้นะมันปลิว
ใช่ครับใช่ครับ เราเทิร์นชิดขวาส่งต่อเต็มๆได้เลยครับ
สายไป
ปาดซ้ายออกไปเลยไม่ต้องยกครับ
โอ้นี่ขนาดถนนลื่นนะเนี่ย พื้นผิวนี่มีน้ำ
ใช่ครับมีน้ำฉาบผิวอยู่
ฉาบอยู่ระดับหนึ่งด้วย
ขวาซ้ายครับ
นี่ขนาด Cross ที่เป็นรถแบบสไตล์ครอบครัวมากกว่า CHR ด้วยนะ
ครอบครัวใช่ครับ
ยังไปได้ขนาดนี้เดี๋ยวเรารอดู CHR
ขวาสองตัวเลยครับ
โอ้โหนี่
ไปเลยไปเลยได้สบาย
ไปเลยไปเลย โอ้โห นี่เหมือนขับอยู่สนามต่างประเทศ lane change นะครับ
ใช่ครับ
ใส่ไป
เข้าเลยความเร็วนี้เลยครับ
ใส่ไปโอ้โหนี่เฮ้ย
<laughs> เนี่ยผมก็เซอร์ไพรส์ตรงนี้เหมือนกันตอนกลับครั้งแรก
ดึงแบบ คือ
ตึกแล้วก็อยู่นิ่งๆ
นะพี่เนาะคือแบบ
ชนขวาชิดขวาเลยครับ
เขาดึงแบบไปได้เลยอ่ะ
ไป
กดเต็มเลย
ไปครับ แล้วก็slalom ครับสัก80ครับ
80เนาะ เรามาลองดูช่วงล่างคุณผู้ชม
ความเร็วนี้ครับไม่ต้องเบรกแล้วครับเข้าเลย
ประมาณนี้นะ โอ้โห เนี่ยคืออย่างเงี้ยเราจะไปลองบนถนนจริงก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้ใช่
เรามาลองสนามดีกว่า
ใช่ครับ แต่ก็อยากจะบอกคุณลูกค้าทุกท่านด้วยว่า
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยว่า นี่คือรถที่ขายอยู่ที่โชว์รูมใกล้ๆบ้านท่านแหละ
<laughs> มีทั่วประเทศ <laughs>
มีทั่วประเทศใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องมาเซตอะไรพิเศษนะครับ
นี่ไม่ใช่รถแบบเอาไป modify เพิ่มนะนี่คือรถ standard จากโรงงานนะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีนี่คือ standard ครับ
ได้ขนาดนี้คุณผู้ชมชะลอหน่อยนึง
อ๋อสัก80ไป
80ไป นี่สายจริงแล้ว โอ้โห ไปได้พี่
ไปได้ครับ ไปได้สบาย
<laughs> ช่วงล่าง GR นี่ต้องยอมรับเขาจริงๆในแทบจะทุกรุ่นนะฮะที่เป็นซีรีส์ GR เนี่ยนะฮะคือหลังจากลองขับมาเนี่ยค่อนข้างประทับใจอยู่แล้วแต่พอได้มาที่สนามช้างเราก็ได้ลองเยอะขึ้น
ใช่ครับ
เจอถนนจริงบางทีผมก็ไม่ค่อยกล้าใส่คุณผู้ชมเพราะว่า
เห็นประสิทธิภาพมันมากขึ้นเติมได้ครับไปเลย
เดี๋ยวจะเกิดดราม่าเกิดขึ้น <laughs> อันนี้เรามาได้ในสนามแล้วก็ มีพี่ๆ instructor ด้วยเต็มที่ใช
เต็มที่ครับ เต็มที่เลยครับ จ่ ริงๆแล้วกับพี่ๆสื่อทุกท่านนะครับ ก็แค่เหมือนมาอธิบายทางแค่นั้นแหละท่านขับได้เนียนๆทุกคนอยู่แล้ว
นี่ผู้ชมดูอัตราเร่งก็ดิ นี่เบรกนิดนึง
ยกเลยครับ
ยก
เข้าเลย เข้าเลย
โอ้โห
มันจบมันทีเดียวจบ
มันเป็นจังหวะที่แบบเนาะ ถ้าเกิดแบบเราต้องหักหลบอะไรแบบฉุกเฉินน่ะโอ้ถ้า CHR นี่นะช่วงล่างอิสระด้วยนะด้านหลังนะ
ใช่ครับใช่
<laughs> นี่ครับใส่ไปเลย หนึ่ง
ค้างมือไว้เลยครับ
โอ้โหนี่เขาไปได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ
คือคนขับอะเริ่มหวิวแล้วแต่รถเขายังแบบ ไปได้เลยไปได้เลย โอ้โห
อย่าลืมว่าใช้คำว่าฝนตกหนักนะครับตอนนี้
ใช่ <laughs> ดูสิดูสิคุณผู้ชม เห็นในกล้องอาจจะแบบว่า ภาพมันจะไม่ได้เร็วเหมือนของจริงเพราะว่าพออยู่ในกล้องเนี่ยมันจะแบบช้านิดนึงแต่คือ
ใช่ อ่า
ของจริงเนี่ยผมขับประมาณ80 90 100หนึ่งนะตอนเนี้ย ดูเข้าดิ โอ้โห ออกหน่อย
กอดขวายาวครับ ปล่อยบานซ้ายเลยครับเต็ม
ได้ โอ้โห
ไม่ต้องยกแล้วครับ เข้าเลยครับ
เดี๋ยวมี Fortuner ด้วยไหมพี่
น่าจะมีนะครับน่าจะมีนะพี่น่าจะมีครับ
ได้ขับไหมได้ไหม <laughs> น่าลองเลยอย่างนี้
ใช่
<laughs> ไปหนึ่งรอบ
ใช่ครับจม
นี่นะครับ อาจจะเห็นว่าเขียนว่าในไฮข้างนอกหนาวครับคุณผู้ชม
น้องหนาวข้างในนี่มี32นะครับ
<laughs>
นูม32นะครับชิวๆนะครับ
นี่คุณดูช่วงล่าง
เห็นไหมมันมั่นใจขึ้นเนียนยิบ
คือระยะคืนตัวของโช้คอ่ะมันกระชับขึ้นรู้สึกได้เลยว่าพอดึงแล้วมันไม่มีอาการแบบ
ใช่ครับใช่
โยนหรือไหลเลย เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมใส่ไป
ไปเข้าเลย
ใส่ไป
จม
โอ้โห
เข้าบ้านสายซิ่งเนาะ
ได้เลยพี่ ช่วงล่างมาไปสบายเลยอ่ะ
ใช่ครับขับดีมาก
โอเค
ๆชะลอนิดนึง
ชะลอนิดนึง
ปึ๊บ ยกครับเข้าเลย เห็น CHR เข้าไปขนาดนั้นเราก็ไปได้
ก็ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน นี่มันยกชนตูดไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่มีระยะอยู่
ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกัน
เรามีระยะอยู่ครับ
โอ้โห
เติมเพิ่มนิดนึงครับ ยกขึ้น
ยกไป เอ้ยนิดนึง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 
เอาได้เข้าได้เข้าได้จมเลยจมเลย
เมื่อกี้มีนิดนึงพื้นมันลื่นเนี่ยได้อยู่แต่เขาก็ดึงกลับเข้ามาช่วยนะคือระบบเขาก็มีเต็มไปหมดเลยใช่
ไปเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ยกเข้าเลยครับยกขึ้น
โอ้โหชอบตรงนี้จริงๆคือรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราทำความเร็วมา
ครับ
แล้วเราสามารถแบบหักแล้วมันรถเขาไปตามพวงมาลัยเราเลยอ่ะ
ครับ
นี่เดี๋ยวรออีกทีนึงคุณผู้ชมนี่รอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะขยับไปรุ่นอื่นต่อนะ
ครับ จมค้างยาวๆครับ ยกครับเบรกเส้น2ครับ ปึ๊บ เริ่ม turn ครับ ค้างมือว่ากดเต็มได้เลยครับ
นี่
ขับเทียบได้นะครับเดี๋ยวผมกดกระจกถามให้
เดี๋ยว
รู้จัก Cross GR หรือเปล่าครับ
นี่ นี่ก็สรุปเลยคุณผู้ชมนะฮะรอบสุดท้ายแล้วนะกับ Corolla Cross GR นะครับก็เราเคยขับบนถนนจริงกันมาแล้วแต่ครั้งนี้นะเราได้มาขับในสนามช้างนะครับมาตรฐานระดับโลกแล้วก็ สภาพ อากาศสภาพตัวแทร็กนะฮะก็เป็นแบบเนี้ยฝนตกก็จะได้ลองเรื่องประสิทธิภาพช่วงล่างการควบคุมตัวรถเนี่ยนะฮะรู้เลยว่าเข้าโค้งการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงนะครับการอะไรต่างๆเนี่ยอัตราเร่งนะฮะได้รู้หมดเลยซึ่งยอมรับว่าเป็นรถสไตล์แบบรถครอบครัว นะฮะที่ช่วงล่างเนี่ยคุณเขาเรียกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยอันนี้คือในแง่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะในเงี้ยอ่ะหักหลบอย่างเงี้ยคุณดู
ใช่เราไม่ได้เจอสิ่งนี้ทุกวันอยู่แล้วครับใช่แต่เรา
ใช่นะครับคือ
เผื่อไว้เนาะ
ถ้าเกิดเป็นฉุกเฉินขึ้นมาตัวรถก็สามารถแบบ safety เราได้ครับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีนึงนะฮะว่าคันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรพระเอกหลักคือคันนี้นี่เราจะมาลองดูนะฮะว่าช่วงล่างด้านหลังอิสระของเขาเนี่ยพอเป็น
ถึงโค้งต่อไปเลี้ยวซ้ายเลยครับ
GR แล้วจริงๆต้องบอกว่า CHR รุ่นปกติช่วงล่างดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอมาเป็น GR เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู วันนี้เราได้โอกาสนะครับในการลองขับ Toyota CHR นะครับตัว GR Sport ผมบอกเลยว่า มาที่แทร็กสนามช้างนะครับทาง Toyota เขาจัดให้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันแบบเต็มๆ2รอบเลยเราไปดูกันว่าสมรรถนะของ Toyota C-HR GR Sport เนี่ยนะครับที่เขาเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะเบื้องต้นนะขุมพลังก็ยังเป็นไฮบริดอยู่เนาะเครื่อง 1.8 กับไฮบริดนะครับ122 ม้า 163 นิวตันเมตรแต่ความพิเศษของ Toyota CHR เนี่ยคือเรื่องของช่วงล่างผมว่าเป็นหนึ่งเดียวใน segment ที่ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบอิสระนะครับเขาไม่ใช่ torsion beam ซึ่งข้อดีคืออะไรคือมันจะมีความเนียนมันจะมีความนวลนะฮะแล้วก็เรื่อง feel การขับขี่เนี่ยผมว่าโดดเด่นนะเดี๋ยวเราไปลองดูแอร์บอร์นิดนึงวันนี้นะครับ track ก็จะเป็นแบบฝนตกแบบนี้เราอาจจะจัดเต็มมากไม่ได้เราก็อยู่ในความปลอดภัยเนาะเราดูคิวเราดูจังหวะให้มันดีนะครับเราก็มาได้เขาเรียกว่าอะไรมาลองในจังหวะที่ได้ทดสอบสนามที่เป็นแบบนี้ด้วยมันก็จะพอรู้ว่าสมรรถนะรถนะครับเวลาเราขับแบบ พื้นเปียกๆแบบเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราขับไหลไปเรื่อยๆก่อนเหมือนเดิมนะครับเรามาขับกันบ่อยแล้วสนามช้างแต่ครั้งนี้เรามากับ Toyota นะครับ GR Series นะครับแทบทุกรุ่นเลยนะครับแต่พอดี CHR เดี๋ยวเพิ่งเปิดตัว มาลองดูซิว่าเป็นไงนะเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอขับแบบชิลๆไปก่อนนะครับเราขับตาม station ที่เขาจัดไว้ให้เนอะ โอเคไป ใส่หน่อยใส่หน่อย เดี๋ยวดูสลาลมตรงนี้นะ สลาลมตรงนี้หน่อยนะ นี่ดูเฮ้ยคุณดูช่วงล่างดิ เฮ้ย ใช้ได้นะ นะครับผมถือว่าช่วงล่างดีเลยนะ ลองใส่เข้าไปหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าโค้งข้างหน้านะครับเราจะลอง2รอบนะอันนี้เราเอาความเร็วประมาณนึงก่อน นะครับยังไม่ได้กดเต็มมากไหลๆไปหน่อยนะครับ พื้นเปียกด้วยนะระมัดระวังนิดนึงใส่ไปหน่อย เบรกนิดนึงใส่เข้าไป นี่ ใส่หน่อยใส่หน่อย เหยียบเต็มไปเหยียบเต็มไป ตามแทร็กเขา โอ้โหนี่ เนี่ยคุณดู ตามสไตล์ซีรีส์เขาเลยคือเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรรถในกลุ่มรถบ้านที่ พอคุณได้มาลองขับแล้วเนี่ยได้มาลองทดสอบจริงๆในสนามผมว่า feel handling อะไรต่างๆไม่เป็นสองรองใครจริงๆ นะครับจัดไปต่อจัดไปต่อ สายไปหน่อย ชะลอนิดนึงสายต่อ โอ้โหดูเฮ้ย อาจจะบอกว่าจริงๆแหละยืนพื้น CHR เขาเป็นรถที่ช่วงล่างดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแค่พอเป็น GR แล้วผมว่าเขาสนุกขึ้น ระยะ rebound ของโช้คนะครับช่วงล่างอะไรต่างๆคือเขาเซตให้มันแบบมี feel แบบ feel racing มากขึ้นแต่มันไม่ใช่แบบรถแข่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังขับ daily use แบบสนุกสนานแบบปกติทั่วไปได้อยู่นะครับแค่เนี้ยมัน feel มันตึงขึ้น ผมชอบแบบนี้นะ อาศัยต่อ ส่วนเรื่องของพลังไฮบริดคุณไม่ต้องกังวลนะครับ ดีอยู่แล้วประหยัดอยู่แล้วนะครับเราขับขุมพลังไฮบริดมาเนี่ยจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์พอดีได้ตัว Altis นะครับ Corolla Altis GR Sport เนี่ย 18-19 โลลิตรได้อยู่นะจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์ใส่ต่อไป ใส่ไป ใส่ไป นี่นิดนึงนิดนึง บานนิดนึงเมื่อกี้ขออภัยนะครับ แต่ก็ยังเอาอยู่นะผมว่าก็ยังเกาะอยู่นะเนี่ย คุณดูดิ เอาสายไปหน่อยใส่ไปหน่อย อะถูนี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับข้างหน้าก็คือ Corolla นะฮะ ตัว GR เนาะ Corolla Cross GR ลองหักตรงนี้หน่อย นี่ คุณดู สุด นะฮะ เดี๋ยวเราลองสลาลมตอนนี้นะฮะตรงความเร็วประมาณแบบ 50-60 ดูสิ นี่นะขับตามมาข้างหน้าเข้าไป นิดนึงนะ ดูดิเนี่ยคุณดูช่วงล่างดิ เนี่ยเห็นป่ะ ช่วงล่างดีช่วงล่างดี นะครับไปครับ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับกับ Corolla Cross นะเป็นเครื่อง 1.8 ไฮบริดนะครับ122 แรงม้า 163 นิวตันเมตรนะเกียร์เป็น ECVT แล้วก็ที่บอกไปว่าช่วงล่างก็เป็นอิสระนะครับด้านหลังนี่จะมาดูกันที่ว่าตรงนี้เป็นไง พื้นที่เดียวกันนะครับ station เดียวกันนะครับแล้วก็ความเร็วในการเข้าเท่ากันหมดนี่เดี๋ยวเราลองดู ไปครับตรงนี้ความเร็วประมาณ 70 เนาะ ผมรู้สึกว่า พวงมาลัยเขา ไวกว่า Corolla Cross แล้วก็ ไปได้เนียนกว่านิดหนึ่งนะครับอาจจะด้วยตัวถังด้วยนะคันนี้เน้นการขับขี่มากกว่าครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้รถที่ เป็นทรงแบบครอบครัวนะฮะนั่งด้านหลังจะโปร่งตากว่าก็ต้องไป Corolla Cross นะแต่ช่วงล่างเนี่ยคือแบบต่างกันนิดนึงเหมือนกันเราเข้าโค้งตรงนี้กันดูซิ ขออนุญาตใช้ความเร็วน้อยหน่อยนึงนะกันคุณผู้ชมเพราะว่าคุณดูสภาพถนนนะฮะสภาพแทร็กแล้วก็ฝนตกแบบนี้เดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นเนาะแต่เราก็มีบางช่วงที่กดเร่งได้ไปครับ ตรงนี้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ฮะ70ป่ะ
ประมาณ60 ค่ะ
60 เนาะ ตรงนี้หนึ่งนะ lane change นี่ พวงมาลัยเขาตอบสนองเร็วกว่า Cross นิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้เพิ่งลงมาจาก Cross เลยเราสามารถจับอาการได้ชัดเจนเลยนะฮะตรงนี้ใส่ไปก่อนนะ ไปครับ เข้าโค้งตรงนี้หน่อยนึง ใส่ยาวไปครับ ในความเร็วระดับใกล้ๆกันคุณผู้ชมเข้าโค้งตรงเมื่อกี้ประมาณแบบ 80-90 รู้สึกว่า CHR ไปได้ไวกว่านะฮะ แล้วก็ค่อนข้างแม่นกว่าด้วยนี่ ลองดูหน่อยลองดูหน่อย ใส่ไปครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็เบรกนิดนึงนะฮะ เริ่มลื่นแล้วคุณผู้ชมเพราะว่า รู้สึกว่าฝนตกหนักกว่ารอบ Corolla Cross เมื่อกี้ ลงหนักมาก ไปครับ ครับอันนี้ต่อได้เลยเรามาลองดูนะฮะ handling เป็นไง ค่อนข้างโอเคนะผู้ชมเดี๋ยวเราลอง lane change อีกทีหนึ่งนะลดความเร็วในระดับที่ ทดสอบได้ดู เนี่ยคุณดูการคืนตัวของ ช่วงล่างนะครับใช้ได้เลยกลายเป็นขับใน track สนุกเลยนะในรถที่แบบว่าเป็นรถบ้านอย่างนี้นะ ใส่ต่อนะครับวันนี้เราลอง สถานีนี้ดู โอ้ กี้ความเร็วสูงเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือ รู้เลยอะว่าตัวรถนะฮะช่วงล่างเขาเซ็ตมาแล้วมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับแต่พื้นฐานจริงๆอะ CHR เนี่ยจะเป็นอีก step หนึ่งที่แบบคนชอบขับรถน่าจะชื่นชอบมากกว่า ถ้าไม่ได้เน้นนั่งหลังมากนะต้องพูดอย่างนี้เลยอันนี้เบรกนิดนึงนะ โอเค ไปต่อครับ โอ้นี่ได้ลองเลยนะครับรู้อาการรถเลย เอาใส่ต่อเลยครับคุณผู้ชมนี่เหยียบเต็มร้อยนะ อัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แบบว่าหลังติดเบาะขนาดเหมือนรถแข่งรถแบบ High Performance ขนาดนั้นแต่ก็มีเรี่ยวแรงพออยู่นะฮะอันนี้ลองในตรงนี้ทีนึง อันนี้เดี๋ยวผมเข้าพิษได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวน่าจะครบแล้วได้ครับ ยกนิดนึงนะฮะเข้าโค้งไปลองดูว่าเป็นไง อีกนิดหนึ่งลองตรงนี้นิดนึงนะ สรุปเลยคุณผู้ชมพอมาลองในสถานที่เดียวกันแล้วก็ความเร็วใกล้เคียงกันนะครับสภาพฝนตกเหมือนกันเนี่ย คือ Corolla Cross GR ที่ขับมาเมื่อกี้ผมว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งในการเป็นรถบ้านแล้วก็มั่นใจขึ้นมากว่า Cross ปกติระดับหนึ่งแล้วแต่แอบจะมีความกระด้างมากกว่านิดนึงนะครับแต่สำหรับ CHR เนี่ยผมว่า CHR รุ่นปกติช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วนะครับคือเป็นรถที่ขับสนุกอยู่แล้วแต่พอมาเป็น GR เนี่ย อาการ การเก็บอาการต่างๆผมว่ามันเนียนขึ้น นะครับอาจจะไม่ได้เห็นได้ชัดเหมือน Corolla Cross รุ่นปกติกับ GR แต่คันเนี่ยนะครับ CHR รุ่นปกติกับ GR เนี่ยนะฮะก็ ต่างกันนิดหน่อยแต่มันดีทั้งคู่อยู่แล้วผมว่าลุคเนี่ยนะฮะน่าจะเหมาะคนที่แบบชอบขับรถอย่างที่บอกไปเดี๋ยวลองตรงนี้อีกทีหนึ่งลองดู นี่ลองนี้ คุณดูดิเห็นว่าเนี่ย การโยนต่างๆไม่มีเลยนะ มันเป็นจุดจังหวะที่แบบว่า ฉุกเฉินนะฮะแบบ lane change ในการหักหลบสิ่งกีดขวางหรือว่ารถหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยเราจริงๆหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับหลังจากที่เมื่อกี้พาไปลองขับ POV ในสนามช้างกันเลยนะครับในสภาพพื้นผิวถนนที่แบบว่ามีน้ำฉาบแล้วก็ใน track เนี่ยบางที่มีแอ่งเล็กน้อยด้วยกับสภาพที่แบบฝนตกตลอดเวลานะครับเรื่องการใช้ความเร็วก็ใช้ได้ในระยะที่ปลอดภัยนะครับกับ2คู่แฝดที่หลายคนอยากทราบกัน2รุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นแฝดแต่ character บุคลิกก็แตกต่างกันนะครับคันแรกเลย Toyota Corolla Cross GR Sport ครับราคาค่าตัว 1,249,000 บาทแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเลยครับ Toyota C-HR GR Sport นะครับราคาค่าตัวเขา 1,189,000 บาทต่างกันประมาณ 4-5 หมื่นนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรื่องเครื่องเรื่องของ dimension ต่างๆนะครับใกล้กันมากเครื่องในเครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นเครื่องเบนซิน 1.8 ลิตรกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริดของ Toyota นะครับ122 แรงม้า 163 นิวตันเมตร เกียร์เป็น eCVT นะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut และกันโคลงด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัว Corolla Cross จะเป็น Torsion Beam แต่ถ้าเป็น CHR เนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นเป็นอิสระนะครับอิสระคืออะไรคือช่วงล่างที่มันไม่ใช่คานไม่ได้เชื่อมต่อกันมันทำให้เวลาขับขี่การเข้าโค้งเนี่ยมันจะเกาะเนี่ย นะครับมันจะเกาะมันจะแบบว่าไปโค้งเก็บอาการเนียนกว่านะครับซึ่งหลังจากที่ลองขับในสนามช้างเนี่ย feel การขับขี่ผมรู้อย่างชัดเจนเลยว่าความแตกต่างของทั้งสองรุ่นใน GR ด้วยกันเป็นอย่างไร หลังจากลองขับมาทั้งสองรุ่นเนี่ยถ้าเป็น Corolla Cross GR Sport ผมว่าเป็นรถที่เหมาะกับกลุ่มครอบครัวมากกว่า CHR เหมือนกันนะครับตัวถังเขาเบาะโดยสารตอนหลังนั่งสบายกว่ามีความโปร่งกว่าแต่ Corolla Cross GR Sport เนี่ยนะครับมันจะมีความ firm ของช่วงล่างมาตามสไตล์สปริงของ GR นะครับการปรับต่างๆที่มันรู้สึกว่าระยะ rebound โช้คนะความตึงตังความกระตกกระตากจะเยอะกว่ารุ่นปกตินะครับถามว่าถ้าเทียบกันกับ Corolla Cross ตัวปกติเนี่ยมันมีความกระด้างมากขึ้นแต่ในแง่กลับกันนะฮะถ้าเกิดคุณขับแบบทางเรียบๆใช้ความเร็วสูงนิดนึง GR Sport ก็นิ่งกว่าทั้งเรื่องพวงมาลัยทั้งอะไรต่างๆนะครับก็มีดีมีเสียแตกต่างออกไปนะครับถ้าอยากได้ firm แน่นออกแนวแบบกระด้างนิดนึงตึงตังตึงตังนิดนึง GR ได้แต่ถ้าเกิดอยากได้นวลๆหน่อยรุ่นปกติก็โอเคนะและทีนี้คุณผู้ชมถ้าเป็นในส่วนของตัว CHR เนี่ย จุดโดดเด่นของเขาอย่างที่บอกช่วงล่างนะรุ่นปกติก็ช่วงล่างดีอยู่แล้วมีความ firm มีความนวลเกาะโค้งนะเนียนแล้วพอมาเป็น GR เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเทียบ CHR ตัวปกติกับ GR เนี่ยความแตกต่างมีไม่เยอะนะตัว GR รู้สึกว่าพวงมาลัยเขาไปไวไปแม่นกว่านิดนึงนะช่วงล่างมีความ firm มากกว่านิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แตกต่างกันเยอะเหมือน Corolla Cross รุ่นปกติกับ Corolla Cross GR นั่นเองนะครับและทีนี้ถ้าเกิดเราเทียบกัน2รุ่น ระหว่าง C-HR GR Sport กับ Corolla Cross GR Sport ผมบอกไว้อย่างนี้เลยเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้รถสไตล์ SUV BSUV แบบนี้นะครับเครื่องไฮบริดที่ประหยัดแล้วก็ความเร็วปลายเนี่ยไหลได้แบบ160 170 180 ก็ถึงได้แต่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเครื่อง Toyota น่าสนใจถ้าคุณเป็นคนที่เน้นการขับ เน้นผู้ขับขี่กับผู้ที่นั่งโดยสารตอนหน้านะครับเป็นหลักตอนหลังเนี่ยอาจจะแบบนานๆทีมีคนมานั่งหรือว่าไม่ได้นั่งเป็นหลักไว้วางของหรืออะไรเงี้ยคุณมา CHR นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นครอบครัวที่นั่งโดยสารตอนหลังเหมือนกันอาจจะทุกเสาร์อาทิตย์มีคุณพ่อคุณแม่นั่งนะครับและอยากได้ความเป็นรถไฮบริดโตโยต้าอยากได้ความไว้เนื้อเชื่อใจของโตโยต้าก็ไป Corolla Cross จะ Cross ปกติก็มีความนวลมากกว่า ถ้าเป็น GR Sport ก็จะมีความ firm มากกว่าในย่านความเร็วสูง แตกต่างกันประมาณนี้นะครับเข้าใจง่ายๆเลยอยากสปอร์ตนั่งไม่เยอะ ประหยัด นะครับ handling ดี ผมว่า handling ช่วงล่างดีมากเลย C-HR GR Sport แต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นแบบครอบครัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไม่ได้เน้นแบบ High Performance มากขับขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วแบบพวงมาลัยตุ๊บตับตุ๊บตับมากมายนัก Corolla Cross หรือ Cross GR Sport ก็ได้นะครับ ก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้ และขอขอบคุณ Toyota นะฮะมอเตอร์ประเทศไทยที่ชวนมาทริปนะทดสอบการขับขี่จัดเต็มในสนามช้างแบบนี้ด้วยนะ ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง VP ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ